ฉันมองเห็นโอกาสมากมายที่สูญเสียไปเพราะคุณรอให้รู้สึกพร้อม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันบอกคุณว่าขโมยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความฝันของคุณ ไม่ใช่การขาดเวลา เงิน หรือพรสวรรค์ แต่เป็นภาพลวงตาที่คุณยังไม่พร้อม คุณเต็มใจที่จะค้นพบว่าความสงสัยที่คุณแบกรับ คือการโกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณเคยเชื่อหรือไม่ คุณเคยสังเกตไหมว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตรอความรู้สึกว่าเราพร้อม ราวกับว่ามีสัญญาณที่มองไม่เห็นบอกว่า ตอนนี้นี่คือเวลาที่เหมาะสม แต่ช่วงเวลานั้นแทบจะไม่มาถึงเลย เรายืนนิ่ง มองความฝันของเราเหมือนคนที่เฝ้าดูถนนที่ปกคลุมด้วยหมอก รอให้ดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น เพื่อเผยให้เห็นทุกโค้ง ทุกรายละเอียดของเส้นทาง แต่ความจริงก็คือ หมอกจะจางหายไปเมื่อคุณเริ่มเดินเท่านั้น หลายครั้งที่ผู้คนบอกฉันว่า ฉันต้องการความรู้ ความมั่นใจ และทรัพยากรมากขึ้นเพื่อเริ่มต้น มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือ ลองคิดดูว่าคุณเคยจับตัวเองพูดว่า ฉันจะรอสะสมเงินให้มากขึ้น ฉันจะรอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากขึ้น หรือฉันจะรอเวลาที่เหมาะสม แต่บอกฉันสิ คุณเสียเวลาไปเท่าไหร่แล้ว ในการรอคอยสิ่งที่ไม่มีวันปรากฏขึ้น กี่ปีแล้วที่ผ่านไปในขณะที่คุณวางแผนใฝ่ฝัน แต่ไม่ได้ลงมือทำ ครั้งหนึ่งฉันได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ทางธุรกิจโดยธรรมชาติ เขามีความคิดที่ยอดเยี่ยมในการเปิดร้านเล็กๆ แต่ใช้เวลาหลายชั่วโมง หลายวัน หลายเดือนในการวางแผนทุกรายละเอียด รอให้รู้สึกมั่นใจ ทุกวันที่ผ่านไปโดยไม่ได้ลงมือทำยิ่งเพิ่มความรู้สึกไม่มั่นคง จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่ฉันยืนกรานกับเขา เขาตัดสินใจที่จะก้าวแรก ทุกอย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่ ไม่ เขาตั้งราคาผิด เลือกผลิตภัณฑ์ผิดพลาด ทำผิดพลาดแบบมือใหม่ แต่ทุกข้อผิดพลาดก็นำมาซึ่งบทเรียน ในเวลาไม่กี่เดือน เขาก็เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้ดูน่ากลัว ทุกอย่างเป็นเพราะเขาตัดสินใจว่าการรอคอยไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป เมื่อฉันคิดถึงเรื่องนี้ ฉันก็นึกถึงเส้นทางของตัวเอง หลังจากสัมภาษณ์แอนดรูว์คาเนกิไม่นาน เขาก็บอกฉันว่าหนึ่งในเคล็ดลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้ประสบความสำเร็จ คือการลงมือก่อนที่จะรู้สึกพร้อม ในขณะนั้น ประโยคนั้นกระทบกระแทกฉันเหมือนสายห้าแลบ ฉัน นักข่าวหนุ่ม เต็มไปด้วยความสงสัย ถือสมุดบันทึกและปากกา ได้ยินจากหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก ว่าการเตรียมตัวไม่ใช่รากฐานของความสำเร็จ การลงมือทำต่างหาก ฉันออกจากบทสนทนานั้นด้วยความเปลี่ยนแปลง และนั่นคือวิธีที่ฉันเริ่มเขียน เริ่มสัมภาษณ์ผู้คนที่ประสบความสำเร็จหลายร้อยคน หลายครั้งโดยไม่รู้ว่าจะนำพาฉันไปที่ไหน แต่เป็นการเดินที่ฉันพบความกระจ่าง บางทีคุณอาจคิดว่า แล้วถ้าฉันล้มเหลวล่ะ แต่บอกฉันสิ การล้มเหลวในการพยายาม ดีกว่าการล้มเหลวโดยไม่ได้พยายามเลยไม่ใช่หรือ แล้วถ้าก้าวต่อไปที่คุณต้องก้าวเป็นก้าวเล็กๆ แทบจะไม่มีความหมายอะไรล่ะ การโทรศัพท์ การลงทะเบียน การสนทนา คุณจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ในวันนี้หรือไม่ ตอนนี้ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ทั่วไป ใครบางคนต้องการเปลี่ยนอาชีพ แต่คิดว่าต้องเรียนหลักสูตรอื่น อ่านหนังสือมากขึ้น ประหยัดเงินมากขึ้นก่อนที่จะลอง คนคนนั้นอาจใช้เวลาหลายปีในการสะสมประกาศนียบัตรและวางแผน โดยไม่เคยรู้สึกพร้อม ในขณะเดียวกัน ใครบางคนที่เตรียมตัวน้อยกว่า แต่กล้าลง
านกว่า ก้าวแรก เรียนรู้จากความผิดพลาด และในเวลาไม่นานก็กำลังใช้ชีวิตในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ความแตกต่างระหว่างคนสองคนนี้ไม่ใช่พรสวรรค์หรือโชค แต่เป็นการตัดสินใจ นี่คือประเด็น การลงมือทำสร้างการเตรียมตัว ทุกการเคลื่อนไหวที่คุณทำไปสู่เป้าหมายของคุณ สอนมากกว่าการวางแผนมากเกินไป มันเหมือนกับการเรียนขี่ม้า คุณสามารถศึกษาหนังสือทุกเล่มเกี่ยวกับการขี่ม้า ดูวิดีโอ ฟังเรื่องราวของนักขี่ม้าที่มีประสบการณ์ แต่ไม่มีสิ่งใดที่จะมาแทนที่ความรู้สึกของการอยู่บนหลังสัตว์ ความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของมัน ปรับสมดุลของคุณในทุกย่างก้าว วันนี้ฉันอยากจะท้าทายคุณ เลือกสิ่งที่คุณเลื่อนออกไปนานแล้ว เพราะคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อม อาจเป็นสิ่งที่เล็กน้อย แต่แสดงถึงความก้าวหน้าที่แท้จริง ทำก่อนที่วันจะสิ้นสุดลง ค้นพบสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณตัดสินใจลงมือก่อน และเตรียมตัวที่หลัง เพราะเมื่อคุณทำเช่นนั้น สิ่งพิเศษจะเกิดขึ้น ถนนเริ่มปรากฏขึ้นภายใต้เท้าของคุณ เผยให้เห็นว่าถนนไม่เคยถูกซ่อนไว้ แค่รอให้คุณเริ่มเดินเท่านั้น หลายคนกลัวความล้มเหลว ราวกับว่ามันเป็นตราประทับที่แน่นอนของความไร้ความสามารถ คำตัดสินว่าพวกเขาไม่ดีพอที่จะบรรลุสิ่งที่ต้องการ แต่สิ่งที่คนไม่กี่คนตระหนัก คือความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู มันเป็นครู ครูที่เข้มงวด บางที แต่อาจเป็นหนึ่งในคนที่ซื่อสัตย์และมีค่าที่สุดที่คุณจะมีในชีวิต ฉันจำได้ว่าในช่วงเริ่มต้นของการเดินทางของฉัน ฉันเผชิญกับการปฏิเสธมากมายในการเผยแพร่ความคิดของฉัน บรรณาธิการแต่ละคนบอกว่าคำพูดของฉันไม่เหมาะสม แนวคิดของฉันกล้าหาญเกินไป ไม่มีใครสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแห่งความสำเร็จ ฉันอาจยอมรับว่านั่นเป็นสัญญาณว่าฉันไม่ได้ถูกกำหนดให้เขียน แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น การปฏิเสธแต่ละครั้งกลายเป็นบทเรียน ในจดหมายที่ส่งคืนแต่ละฉบับ ฉันแก้ไขข้อความของฉัน ปรับน้ำเสียงของฉัน พยายามทำความเข้าใจให้ดีขึ้นว่าอะไรสัมผัสใจผู้คนจริง ๆ ถ้าฉันยอมแพ้ หลายพันคนคงไม่รู้จักความคิดที่เปลี่ยนชีวิตของเขา ลองคิดถึงเฮนรี่ฟอร์ดก่อนที่จะสร้างการปฏิวัติที่จะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์ เขาเคยล้มละลายมา 5 ครั้ง 5 ครั้ง หลายคนคงตีความสิ่งนั้นว่าเป็นหลักฐานว่าเขาไร้ความสามารถ แต่ฟอร์ดมองว่าความล้มเหลวของเขาเป็นกระบวนการของการปรับปรุง ทุกข้อผิดพลาดเผยให้เห็นสิ่งใหม่ๆ จะประหยัดได้ที่ไหน จะปรับกระบวนการอย่างไร จะใช้กลยุทธ์ใดเพื่อให้รถยนต์ของเขาราคาไม่แพง และเพราะการล้มเหลวเหล่านี้ที่เขาสร้างรูปแบบธุรกิจที่แข็งแกร่งพอที่จะทนต่อกาลเวลา ตอนนี้ลองคิดถึงตัวคุณเอง คุณเคยตีความข้อผิดพลาดว่าเป็นหลักฐานว่าคุณไม่ควรก้าวต่อไปกี่ครั้งแล้ว คุณมองย้อนกลับไปและรู้สึกเป็นอัมพาต โดยเชื่อว่าการสะดุดนั้นหมายความว่าคุณไม่มีสิ่งที่คุณต้องการกี่ครั้งแล้ว คุณไม่ได้แค่เก็บข้อมูลเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น มีทักษะมากขึ้น ฉลาดขึ้นเท่านั้นหรือ ทุกความล้มเหลวมีของขวัญที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่คุณเห็นว่าเป็นการสูญเสียอาจเป็นเพียงการกำจัดสิ่งที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไป มันเหมือนกับช่างแกะสลักที่ทุบบล็อกหินอ่อน สำหรับผู้ที่มองจากระยะไกล มันอาจดูเหมือนว่าเขากำลังทำลายหินเท่านั้น แต่ทุกๆ ครั้งที่ตีจะนำมาซึ่งรูปร่างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งกำลังรอการเปิดเผย มันก็เหมือนกับข้อผิดพลาด
ขาดของคุณ พวกเขากำจัดชั้นที่ไม่จำเป็นออกไป ความเชื่อที่ผิด กลยุทธ์ที่ไม่ดี ความมั่นใจที่ฝากไว้ในที่ที่ไม่ถูกต้อง และเปิดเผยแก่นแท้ของสิ่งที่ได้ผลจริง ๆ ฉันจำกรณีที่ฉันติดตามอย่างใกล้ชิดได้ ชายคนหนึ่งใฝ่ฝันที่จะเปิดธุรกิจของตัวเอง เขายืมเงิน เช่าพื้นที่ และเปิดร้านของเขาด้วยความคาดหวังอย่างมาก ในเวลาไม่กี่เดือน ทุกอย่างก็พังทลายลง ยอดขายต่ำ การเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดี ที่ตั้งที่ไม่เหมาะสม เขาพบว่าตัวเองล้มละลาย และอับอาย แต่แทนที่จะยอมรับว่านั่นเป็นหลักฐานว่าเขาไม่มีพรสวรรค์ในการเป็นผู้ประกอบการ เขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการศึกษาข้อผิดพลาดของเขา เขาพูดคุยกับผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้า เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เข้าร้าน วิเคราะห์คู่แข่งที่ประสบความสำเร็จ อ่านหนังสือเกี่ยวกับการบริหารและการตลาด 2 ปีต่อมา เขาเปิดร้านใหม่ ตอนนี้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม พร้อมผลิตภัณฑ์ที่ผู้คนต้องการ และราคาที่สมเหตุสมผล วันนี้ร้านนั้นเจริญรุ่งเรือง แต่มันจะไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าเขาไม่ล้มเหลวก่อน และนี่คือคำถามที่สามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณมองชีวิตได้ การล้มเหลวที่คุณเคยมีมานั้น เพียงแค่เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเท่านั้นหรือ ธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์ที่จบลง หรือโอกาสที่หลุดลอยไปนั้น เป็นเพียงการตีของค้อนที่เผยให้เห็นรูปปั้นที่ซ่อนอยู่ภายในบล็อกเท่านั้นหรือ ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นหลังจากความล้มเหลว คุณพิสูจน์ว่าคุณแข็งแกร่งกว่าการล้ม
ทุกๆการสะดุดไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใด ก็นำมาซึ่งบทเรียนที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเรียนรู้จากชัยชนะ ความสำเร็จเติมเต็มหัวใจด้วยความภาคภูมิใจ แต่เป็นความล้มเหลวที่หล่อหลอมบุคลิกภาพ มันบังคับให้เรามองอย่างตั้งใจ ตั้งคำถามที่ยากลำบาก ค้นหาเส้นทางที่ดีกว่า ดังนั้นแทนที่จะกลัวความล้มเหลว ให้ยอมรับทุกข้อผิดพลาดว่าคุณกำลังเคลื่อนไหว เพราะคนที่ไม่มีวันล้มเหลว ไม่เคยพยายาม และคนที่ไม่พยายามก็ล้มเหลวไปแล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มต้น คุณเคยเชื่อว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณได้ผ่านพ้นไปแล้วกี่ครั้ง บางทีคุณอาจมองอายุของคุณ มองข้อผิดพลาดที่คุณได้ทำไป หรือโอกาสที่คุณปล่อยให้หลุดลอยไป และบอกตัวเองว่า ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว แต่นั่นเป็นหนึ่งในภาพลวงตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ขัดขวางไม่ให้ผู้คนตระหนักถึงสิ่งที่พวกเขายังสามารถทำได้ ความจริงก็คือ ศักยภาพของมนุษย์ไม่มีวันหมดอายุ มันไม่สึกหรอตามกาลเวลา มันไม่สูญหายไปกับประสบการณ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จ ตรงกันข้าม มันแข็งแกร่งขึ้น ฉันได้พบกับผู้คนมากมายตลอดชีวิตที่ค้นพบเพราะสวรรค์ที่แท้จริงของพวกเขา หลังจากหลายสิบปีที่เชื่อว่าพวกเขาเป็นคนธรรมดา ถูกกำหนดให้มีชีวิตประจำวันที่ไร้ความเปล่งประกาย หนึ่งในนั้นคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานมานานกว่า 30 ปีในสำนักงาน จัดการกับตัวเลข รายงาน และงานที่ซ้ำซากจำเจ ไม่มีการผิดพลาดในการทำงานของเธอ แต่บางสิ่งภายในตัวเธอดูเหมือนจะไม่สงบเสมอ ดังนั้นในวัย 50 กว่าของเธอ เธอก็เข้าไปในร้านขายอุปกรณ์ศิลปะ และเกือบจะโดยแรงกระตุ้น ซื้อชุดสีและพู่กันขนาดเล็ก ภาพวาดแรกของเธอดูบิดเบี้ยว สีต่างๆ ผสมกันอย่างแปลกประหลาด และเธอเกือบจะยอมแพ้ตรงนั้น แต่มีบางอย่างในประสบการณ์นั้นที่จุดประกายไฟที่ถูกลืมขึ้นมาใหม่ เธอวาดอีกครั้ง
ต้อยครั้งทีละเล็กละน้อย มือของเธอเริ่มมั่นคง ดวงตาของเธอเริ่มสังเกตรายละเอียดที่พวกเขาไม่เคยสังเกตมาก่อน แสง เงา ความคมชัด 5 ปีต่อมา เธอจัดแสดงภาพวาดของเธอในแกลเลอรี่ และขายผลงานของเธอให้กับผู้คนที่รู้สึกซาบซึ้งใจกับสิ่งที่พวกเขาเห็น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเธอเชื่อว่ามันสายเกินไปที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เวลาสามารถมองได้เป็นศัตรูหรือเป็นพันธมิตร ถ้าคุณมองย้อนกลับไปในอดีต และเห็นแต่ความเสียใจ คุณจะรู้สึกถึงน้ำหนักของอายุและข้อผิดพลาด แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าทุกประสบการณ์ได้ทิ้งบทเรียนไว้ คุณจะตระหนักว่าคุณมีเครื่องมืออันทรงพลังที่คุณไม่เคยมีมาก่อน คนหนุ่มสาวอาจมีพลังและความกล้าหาญ แต่คนที่อยู่มานานพอมีบางสิ่งที่ล้ำค่าไม่แพ้กัน สติปัญญา และสติปัญญาเมื่อใช้อย่างถูกต้องจะช่วยเร่งผลลัพธ์ ลองคิดถึงฤดูกาลต่างๆ ฤดูใบไม้ผลินำมาซึ่งดอกไม้ใหม่ ฤดูร้อนมอบความอุดมสมบูรณ์ แต่ฤดูใบไม้ร่วงเก็บรักษาสีที่ลึกกว่า และรสชาติที่เข้มข้นกว่า ฤดูหนาวนำมาซึ่งความเงียบสงบและความอดทนของผู้ที่เคยเผชิญกับพายุ ชีวิตก็ดำเนินไปในลักษณะเดียวกัน แต่ละขั้นตอนนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่เหมือนใคร และการเพิกเฉยต่อสิ่งนั้นคือการสูญเสียของขวัญที่เวลาส่งมอบ ผู้ชายและผู้หญิงหลายคนที่ฉันสัมภาษณ์ตลอดชีวิต พบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หลังจากหลายปีแห่งความไม่แน่นอน โทมัส เอดิสันไม่ได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งแรกของเขาในวัยรุ่น แต่หลังจากสะสมประสบการณ์ ข้อผิดพลาด และความเพียรพยายาม คลาร่า บาร์ตัน ผู้ก่อตั้งสภากาชาดอเมริกัน เริ่มต้นการมีส่วนร่วมด้านมนุษยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ หลังจากอายุ 50 ปี พวกเขาไม่อนุญาตให้ตัวเองเชื่อว่ามันสายเกินไป และนี่คือคำถามที่สามารถเขย่าคุณอย่างลึกซึ้ง คุณยังไม่ได้ค้นพบสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพราะคุณเชื่อว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมได้ผ่านพ้นไปแล้วหรือยัง คุณเก็บความฝันไว้ในลิ้นชักกี่ความฝันแล้ว เพราะคุณบอกตัวเองว่าคุณแก่เกินไปที่จะลอง คุณปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปกี่ครั้งแล้ว เพราะคุณเชื่อว่าโลกเป็นของคนหนุ่มสาวเท่านั้น แต่มีบางสิ่งที่ฉันอยากให้คุณเข้าใจ บทต่อไปของคุณอาจยิ่งใหญ่กว่าบทรุ่นก่อนๆทั้งหมดรวมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของคุณ แต่มันไม่ได้กำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณยังมีบางสิ่งที่จะนำเสนอ บางสิ่งที่คุณสามารถสร้างได้ด้วยผลรวมของทุกสิ่งที่คุณเคยมีชีวิตอยู่ ทุกรอยแผลเป็นมีบทเรียน ทุกความพ่ายแพ้สอนความยืดหยุ่น ทุกชัยชนะเผยให้เห็นความสามารถ ดังนั้นหากมีบางสิ่งเต้นเป็นจังหวะอยู่ลึกๆในใจของคุณ บางสิ่งที่คุณอยากทำมาตลอด แต่คิดว่าคุณพลาดโอกาสไปแล้ว โปรดทราบสิ่งนี้ โอกาสไม่ได้สูญหายไป มันกำลังรออยู่ บางทีอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ในแบบที่ทรงพลังยิ่งกว่า ลึกซึ้งยิ่งกว่า สอดคล้องกับคนที่คุณเป็นมากยิ่งขึ้น เวลากำหนดคุณไม่ได้ มันคือหลักฐานว่าคุณรู้มากพอที่จะเริ่มต้นตอนนี้แล้ว และถ้าคุณก้าวแรกในวันนี้ ไม่ว่าอายุ อดีต หรือสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คุณจะเริ่มเขียนเรื่องราวอะไร คุณจะเปิดเผยโลกให้เห็นถึงตัวคุณแบบไหน บางทีอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะยังไม่ได้เริ่มต้น ผู้คนจำนวนมากยังคงเชื่อว่าความมั่นใจเป็นเหมือนความสูงหรือสีของดวงตา สิ่งที่ได้รับเมื่อเกิดและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ พวกเขามองดูบุคคลที่พูดอย่างมั่นใจต่อหน้าฝูงชน หรือก
ล้าที่จะทำธุรกิจที่มีความเสี่ยง และสรุปว่าพวกเขามีบางอย่างที่ฉันไม่มี แต่นั่นเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดยการเปรียบเทียบ ความมั่นใจไม่ใช่ของขวัญที่สงวนไว้สำหรับคนไม่กี่คน แต่เป็นการก่อสร้างที่ทุกคนเข้าถึงได้ ที่เต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับมัน ทีละก้อนอิฐ ทีละชั้น ความมั่นใจก็เหมือนกับการทำงานของช่างตีเหล็ก ที่ต้องการเปลี่ยนโลหะดิบให้เป็นดาบที่สามารถอยู่รอดได้ โลหะไม่ได้รูปทรงด้วยการตีค้อนเพียงครั้งเดียว ต้องใช้การตีหลายร้อยหลายพันครั้ง แต่ละครั้งดูเหมือนเล็กน้อย จนกระทั่งเหล็กกล้าถูกอบ และพร้อมที่จะต้านทานการต่อสู้ใด ๆ ในทำนองเดียวกัน ความมั่นใจของคุณไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งความกล้าหาญเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการกระทำเล็กๆ น้อยๆ นับไม่ถ้วน ที่คุณกล้า แม้จะสั่น แม้จะรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็ว ฉันเองก็เคยประสบกับสิ่งนั้น ฉันจำได้อย่างชัดเจนว่า ครั้งแรกที่ฉันต้องปกป้องความคิดของฉัน เกี่ยวกับพลังของจิตใจ ต่อหน้าผู้ฟังที่ประกอบด้วยนักธุรกิจและนักการเมือง ที่มองว่าคำพูดของฉันไร้เดียงสา มือของฉันเปียกชื้นด้วยเหงื่อ คอแห้ง ความรู้สึกคือเสียงของฉันจะล้มเหลวในนาทีแรก แต่ฉันหายใจเข้าลึกๆ และดำเนินต่อไป แม้ว่าภายในใจจะมีเสียงยืนกรานว่า คุณยังไม่พร้อม ฉันจบสุนทรพจน์ด้วยความรู้สึกว่าฉันรอดชีวิตจากสนามรบที่มองไม่เห็น และสิ่งที่สำคัญกว่าปฏิกิริยาของผู้ฟัง คือการตระหนักว่าฉันเอาชนะตัวเองได้แล้ว ทุกคำที่เปล่งออกมาต่อหน้าความกลัว ได้หล่อหลอมความมั่นใจชั้นใหม่ในตัวฉัน คุณเคยพลาดที่จะพูดในสิ่งที่คุณคิดในการประชุมกี่ครั้งแล้ว เพราะคุณเชื่อว่าความคิดเห็นของคุณไม่สำคัญพอ คุณพลาดโอกาสในการทำงาน ความสัมพันธ์ หรือการเรียนรู้กี่ครั้งแล้ว เพราะคุณกำลังรอให้รู้สึกพร้อม ความจริงก็คือ ไม่มีใครรู้สึกพร้อมอย่างเต็มที่ สิ่งที่แตกต่างผู้ที่ก้าวหน้าจากผู้ที่เป็นอัมพาตคือความเต็มใจที่จะลงมือทำแม้จะมีความไม่มั่นคง ความมั่นใจไม่เคยมาก่อนการกระทำ มันเป็นลูกสาวของการกระทำ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่พิสูจน์สิ่งที่ฉันพูดมาหลายทศวรรษแล้ว สมองมนุษย์สร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทใหม่จากการทำซ้ำๆ ในการศึกษาเกี่ยวกับโรคกลัวยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่เผชิญหน้ากับสถานการณ์ในปริมาณที่ค่อยเป็นค่อยไป เช่น การพูดในที่สาธารณะ หรือการเผชิญหน้ากับฝูงชน จะลดระดับความวิตกกังวลลงในการลองใหม่แต่ละครั้ง ทำซ้ำทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ดูเหมือนทนได้ และสิ่งที่ทนได้ก็กลายเป็นเรื่องธรรมชาติ นั่นคือวิธีที่บุคคลขี้อาย สามารถด้วยการฝึกฝนและความเพียรพยายาม กลายเป็นนักสื่อสารที่ดึงดูดใจ ดูตัวอย่างทางประวัติศาสตร์ของโทมัส เอดิสัน เขาเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้า แต่มีคนไม่กี่คนที่จำได้ว่า เขาล้มเหลวหลายพันครั้งก่อนที่จะบรรลุผลลัพธ์สุดท้าย เขาถูกถามว่าเขาทนต่อความล้มเหลวมากมายได้อย่างไร และคำตอบของเขาก็เรียบง่าย ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่ค้นพบหมื่นวิธีที่ไม่ได้ผล เอดิสันไม่ได้รอให้รู้สึกมั่นใจที่จะดำเนินต่อไป มันคือความเพียรพยายามต่อหน้าข้อผิดพลาดที่หล่อหลอมความมั่นใจของเขา เขาเข้าใจว่าทุกๆความพยายาม แม้แต่ที่ดูเหมือนไร้ประโยชน์ ก็เป็นการตีค้อนอีกครั้งในเหล็กกล้าดิบของความคิดของเขา แต่ฉันไม่จำเป็นต้องใช้แค่ตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่เพื่อแสดงให้เห็นถึงเรื่องนี้ ฉันได้พบกับผู้หญิงหนึ่งที่ยังเด็กที่สั่นแค่คิดจะพูดกับคนมากกว่า3คน เป็นเวลาหลายปีที่เธอปฏิเสธคำเชิญให้แสดงความคิดเห็นในการประชุมชุมชน ความกลัวยิ่งใหญ่กว่าความปรารถนาของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายเล็กๆน้อยนำเสนอความคิดเห็นสั้นๆ ในการประชุมระดับท้องถิ่นที่มีคนเพียง 12 คน เธอเกือบจะยอมแพ้ในวันก่อนหน้านั้น ใช้เวลาทั้งคืนโดยไม่หลับ แต่ก็ปรากฏตัว เสียงของเธอสั่น คำพูดติดขัด แต่เธอก็จบคำพูดของเธอ เมื่อเธอทำเสร็จ เธอตระหนักว่าเธอไม่ได้พังทลายลง2 สัปดาห์ต่อมา เธอตอบรับคำเชิญใหม่ เสียงของเธอแข็งแรงขึ้นเล็กน้อย1 ปีต่อมา ผู้หญิงคนเดียวกันนั้นเป็นผู้นำการประชุมทั้งหมดอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่ความมั่นใจที่ระเบิดออกมาอย่างกระทันหัน แต่เป็นชั้นต่างๆ ที่เธอสร้างขึ้นทีละชั้น จนกระทั่งความไม่มั่นคงในอดีตกลายเป็นสิ่งที่จำไม่ได้ ฉันเองก็เคยมีประสบการณ์คล้ายๆ กันในช่วงหลายปี ที่ฉันเขียนต้นฉบับแรกของฉัน ท่ามกลางการปฏิเสธของบรรณาธิการ และการดูถูกดูแคลน หลายครั้งที่ฉันคิดจะยอมแพ้ มีหลายคืนที่ฉันรู้สึกเศร้าอย่างลึกซึ้ง โดยเชื่อว่าบางทีฉันกำลังพยายามสร้างบางสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ทุกๆความพยายามใหม่ ทุกๆการแก้ไข ทุกๆการไม่ได้รับ ก็เป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันยืดหยุ่นมากขึ้น วันนี้เมื่อมองย้อนกลับไป ฉันตระหนักว่าความมั่นใจได้ไม่ฉันได้รับการยอมรับให้ตีพิมพ์หนังสือในที่สุด มันถูกสร้างขึ้นในทุกรุ่งสางที่ฉันยังคงเขียนต่อไปแม้จะเจ็บปวด และนี่คือความจริงที่คนไม่กี่ยอมรับ ความสงสัยไม่เคยหายไปอย่างสมบูรณ์ แม้แต่ผู้ชายที่กล้าหาญที่สุดในประวัติศาสตร์ เช่นวินสตันเชอร์ชิลก็ยอมรับว่าต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงภายใน
ความแตกต่างคือ พวกเขาไม่ได้รอให้ความกลัวหายไปเพื่อลงมือทำ ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่มีความกลัว มันหมายความว่าคุณเดินต่อไป แม้ว่ามันจะเดินไปข้างๆคุณ ฉันอยากจะเสนอความท้าทายที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังให้คุณ เลือกสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่สบายใจในวันนี้ อาจเป็นการยกมือในการประชุม การโทรหาใครบางคนที่คุณเลื่อนออกไป หรือการลงทะเบียนสำหรับกิจกรรมที่คุณอยากทำมาตลอดแต่ไม่กล้า เผชิญหน้ากับความท้าทายเล็กๆ น้อยนั้น เพียงแค่หนึ่งเดียว จากนั้นทำสิ่งอื่นที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย และอีกสิ่งหนึ่ง ในอีกไม่กี่สัปดาห์ คุณจะตระหนักว่าสิ่งที่ดูเหมือนทนไม่ได้ตอนนี้เป็นเพียงเรื่องปกติ นี่คือเส้นทางแห่งความมั่นใจ ชัยชนะเล็กๆ น้อยที่สะสมจนกลายเป็นกำแพงที่แข็งแกร่ง และเมื่อคุณคาดหวังน้อยที่สุด คุณจะมองย้อนกลับไป และแทบจะไม่รู้จักตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณสั่นต่อหน้าโอกาส คุณจะเข้าใจว่าความสงสัยไม่เคยเป็นศัตรู แต่เป็นไฟที่หล่อหลอมดาบที่คุณถืออยู่ในวันนี้ ความสงสัยที่คุณแบกรับ ไม่ใช่อุปสรรคที่แท้จริง มันเป็นเพียงผ้าคลุมที่บดบังความแข็งแกร่งที่แท้จริง การกระทำทุกอย่างที่คุณทำไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด จะสร้างความมั่นใจที่คุณอยากมีมาตลอด นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นผู้ชายและผู้หญิงที่ไม่ธรรมดา และเนื่องจากคุณมาถึงที่นี่แล้ว อย่าหยุด เดินทางต่อไป วิดีโอถัดไปที่ปรากฏบนหน้าจอคือขั้นต่อไปของคุณ อีกก้าวหนึ่งในการพัฒนาสติปัญญาของคุณ และในกระบวนการที่จะกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าและดีกว่าที่เป็นอยู่ ขอบคุณที่เดินไปกับฉันจนถึงตอนนี้ ฉันจะรอคุณอยู่ในวิดีโอหน้า ที่เราจะก้าวหน้าไปด้วยกัน แล้วเจอกันที่นั่น